วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับแขกคนพิเศษของเราค่ะ นั่นก็คือคุณชาคริตนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมาถามเกี่ยวกับการทำงานประสบการณ์นะคะ กับการอยู่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาคุยกับเขากันเลยค่ะ เอาล่ะชาคริตอยากให้ชาคริตช่วยแนะนำตัวนะ แล้วก็ช่วยบอกเพื่อนๆด้วยว่าชาคริตอยู่ที่ประเทศเนี้ยเอมิเรตส์มากี่ปีแล้ว แล้วก็ทำงานอะไรอยู่นะตอนนี้จ้ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมชากิรรัตนวิทย์นะครับ ชื่อไทยชื่อชาคริตนะครับ
อืม
ก็ทำงานมาอยู่ประเทศนี้ สิบสี่ ปีละ แรกเริ่มเดิมทีก็มาอยู่กับสถานทูตอยู่ฝ่ายกงสุลนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องการออกวีซ่าให้กับคนต่างชาติไปเที่ยวเมืองไทยนะครับ ดูแลคนไทยในด้านการคุ้มครองสิทธิประโยชน์นะครับ ออกสูติบัตรพาสปอร์ต ใบเกิด ใบตายนะครับ พวกนี้ก็คล้ายๆในงานในอำเภอประมาณนั้นครับผมครับหลังจากอยู่กับสถานทูตมา สอง ปีครึ่งก็สำนักงานแรงงานก็เปิดนะครับ ก็ย้ายมาอยู่กับสำนักงานแรงงานไปฝ่ายแรงงานประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอาบูดาบีได้ ตอนนี้ก็ สิบสอง ปีกว่าๆละครับผมก็เป็นเป็นเจ้าหน้าที่ล่ามครับ ดูแล สี่ประเทศนะครับ UAE กาตาร์โอมาน อิหร่าน ครับผม
เอออยากให้เธอช่วยบอกด้วยว่าความรับผิดชอบหน้าที่การงานณปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างในสำนักงานแรงงานเนี่ย
ครับผมสำหรับหน้าที่ของผมนะครับ แล้วก็ที่ดูแล สำนักงานแรงงานดูแลคนไทยในในต่างประเทศในโดยเฉพาะในประเทศ UAE นะครับ
อืม
กับอีก สาม ประเทศ ก็หน้าที่หลักๆก็คือคุ้มครองคุ้มครองคนไทยนะครับ เรื่อง การถูกเอารัดเอาเปรียบจากนายจ้างนะครับ มีปัญหาต้องการปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายต่างๆนะครับ แล้วก็ รับรองสัญญาจ้าง ตรวจสอบสถานะนายจ้าง ดูความเหมาะสมในเรื่องการมาทำงานต่างประเทศสำหรับคนไทยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการขยายตลาดก็คือพบปะนายจ้าง ประสานนายจ้าง โน้มน้าวให้ข้อมูล แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร เป็นการ เชิญชวนให้นายจ้าง จ้างคนไทยเข้ามาทำงานในตำแหน่งต่างๆนะครับเพื่อให้คนงานให้คนไทยเนี่ยมีโอกาส
อืม อืมอืม ให้ฉันได้มีงานอืม
ได้มีงานทำแล้วก็ได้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 เหมือนกับว่า โชว์ศักยภาพของคนไทยที่มีข้อดีต่างๆ
อืม
ให้กับ
อืม
ชาวต่างชาติ
อืม
ได้รับรู้แล้วก็ ไปพิจารณาครับ
โอเค ด้วยการที่ชาคิดเนี่ยทำงานกับคนไทยมาเยอะแน่นอนว่าต้องเจออุปสรรคแล้วก็ปัญหา อยากให้แบบแบ่งปันประสบการณ์นิดนึงว่า เอ่อปัญหาและอุปสรรคส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยจะเป็นประมาณไหนอะคะอ่า
อุปสรรคและปัญหาต้องแยกเป็นสอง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 อย่างสอง
อืม
สองสองหมวดเนาะเอ่อในด้านการทำงานก็ก็ไม่มีอะไรก็ก็ตามตามสโคปงานก็ได้รับมอบหมายทำตามหน้าที่ก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม อืม
ส่วนในเรื่องของปัญหาของคนไทยเนี่ยหลักๆเลยเป็นที่รู้กันหนึ่งคือเรื่องภาษา
อืม
ภาษาคนไทยเราเนาะก็อย่างว่าแหละไม่ไม่ไม่ได้พอเราไม่ได้ปุ๊บเนี่ยการสื่อสารกับนายจ้างเองก็ดีการรับข้อมูลข่าวสารเองก็ดีหรือแม้กระทั่งติดต่อหรือสื่อสารกับเพื่อนหรือในองค์กรเนี่ยก็จะเป็นเรื่องยากเมื่อเป็นเรื่องยากปุ๊บเนี่ยเวลาเขาพูดเขาสื่อสารไม่เข้าใจก็จะเกิดปัญหาในในหลายๆด้านบางทีเข้าใจผิดบ้างไม่รู้เรื่องบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องค่อยๆไปพัฒนากันเลยก็ก็ต้องใช้เวลา
อืม อืม อืมแล้วเธอต้องเป็นคนทำหน้าที่ประสานงาน
ก็แล้วแต่เรื่องแล้วแต่เคสครับบางที่ก็
อืม
คนงานขอมาให้ช่วยเจรจากับนายจ้างหรือสื่อสารกันไม่รู้เรื่องก็ก็ก็ประสานนายจ้างให้ให้รับทราบว่าเออเขาต้องการอะไรมีปัญหาอะไรต้องการแก้ตรงปัญหาตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วก็ ปัญหาและอุปสรรคที่สองก็คือคนไทยเข้ามาในประเทศ หรือจะใช้ว่าเข้ามาในประเทศนี้ในประเทศ ยู เอ อี เนี่ยหรือออกไปทำงานต่างประเทศ ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ออกไปทำงานอย่างถูกกฎหมาย
อืม
นี่คือเป็นปัญหาหลักของคนไทยณปัจจุบัน
อืม อืมอืม
ก็เข้าใจได้ว่าก็ต้องการที่จะ อาออกมา ดิ้นรนมาหาเขาเรียกอะไร
สร้างเออ
โอกาสอ่าแล้วก็ เพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่การออกมาแบบไม่ถูกกฎหมายเนี่ยมักเป็นปัญหาแก่ตัวเองแก่สังคมเพื่อนร่วม
อืม อืม
เพื่อนญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานแม้กระทั่งหน่วยงานรัฐ
อืม
นะครับมันก็กระทบหมดเพราะว่า เนื่องด้วยหนึ่งภาษาไม่ได้ปั๊บ
อืม
มาไม่ถูกกฎหมาย มีปัญหาสื่อสารไม่ได้
อืม
แก้ปัญหาไม่ได้มันก็จะเป็นปัญหา
อืม อืม
เนี่ยครับหลักๆ
อืม เอออย่างเมื่อครู่นี้เนาะชาคิดก็บอกว่าปัญหาก็คือการที่คนไทยเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายเนาะมันก็จะสร้างปัญหาได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ชาคิดช่วยให้คำแนะนำกับคนไทยที่อยากจะมาทำงานที่นี่แล้วก็เออประสบความสำเร็จอะ เออชาคิดมีคำแนะนำอะไรให้พวกเขาเหล่านี้
สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่จะต้องฝากให้กับคนไทย ที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามนะครับหนึ่งคุณจะต้องเรียนรู้ข้อกฎหมายของประเทศนั้นๆก่อนว่าข้อห้ามข้อใช้ หรือกำหนด ธรรมเนียมประเพณีของแต่ละประเทศ เขาเป็นอย่างไรเราต้องเรียนรู้และต้องปรับตัวนะครับประเด็นที่สองเรื่องภาษามันไม่มีใครเก่งจากเกิดหรอกครับมันไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เราเราต้องฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาตนเองไปเรื่อยๆนะครับนี่ถึงจะเป็นที่มาของความสำเร็จประการที่สอง แล้วก็ประการที่สามสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับสิ่งหนึ่งที่ขาดก็คือความอดทนนะครับความอดทนถ้าเทียบกับคนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าเราเทียบกับเขาไม่ได้เพราะว่าเราเกิดมาในยุคที่มัน
อืม เปลี่ยนไปเนอะ
มันมันเปลี่ยนไปเยอะมันมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเราอะไรแต่อะไรความสะดวกสบายเข้ามาคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเขาลำบากกว่าเราเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความอดทนในทุกๆด้านผมพูดแบบนี้ดีกว่าเนาะ
อืม
มันมัน
จำเป็นนะเป็นสิ่งสำคัญ
มันจำเป็น แล้วเป็นสิ่งที่ส่งผลกับตัวเราเพราะว่าถ้าหากเราขาดความอดทนปุ๊บแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหามากมายตามขึ้นมาในเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไร ขาดงานหรือว่ายกเลิกสัญญาจ้างก่อน หมดอายุสัญญาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีความอดทนต่อหน้าที่การงานหรือความกดดันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันมีหลายเรื่องนะครับประเด็นที่สี่ก็คือ เขาเรียกว่าถ้าเกิดคนมาอยู่ต่างประเทศใหม่ๆเนี่ย ช่วง สามถึงหก เดือนแรกเนี่ยมันเป็นช่วงเขาเรียกว่าทดสอบจิตใจอ่า
ลองงาน <chuckles>
คล้ายๆทดลองงานนั่นแหละแต่นี่มันเป็นทดลองใจเมื่อเราผ่านจุดสามเดือนหกเดือนได้แล้วเนี่ย
เออ อ่า
มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรมันต้องรู้จักปรับตัว
อืม
นะครับทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่บ้านเราเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักปรับตัวนะครับเมื่อเราพ้นสามเดือนหกเดือนแห่งความยากลำบากแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า คุณสามารถอยู่ที่ไหนในโลกก็ได้นะครับแต่อยู่ที่ว่าคุณจะต้องปรับตัวอย่างไรให้ให้เข้ากับบริบทในที่ที่อยู่อาศัยนั้นๆนะครับตัวผมเองผมก็พูดตรงๆเลยช่วงมาอยู่ใหม่ๆสามเดือนแรกก็ ก็มีแอบร้องไห้ทุกคนแหละมันมันยิ่งสมัยก่อนยากครับประเทศนี้เขาบล็อกเรื่องการสื่อสาร โทรวิดีโอคอลหรืออะไรแม้กระทั่งโทรศัพท์ชั่วโมงนาทีละยี่สิบบาทเนาะมันแพงการสื่อสารการติดต่อกับทางบ้านมันค่อนข้างยากเดี๋ยวนี้มันง่าย
อืม อืม
วิดีโอคอลหรือใช้ สื่อทางออนไลน์เนี่ยมันง่าย
อืม อืม
ก็ทำให้เราคลายเหงาได้บ้าง
อืม
นี่ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งก็เราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไร ติดต่อกับทางบ้านหรือญาติพี่น้องเพื่อนฝูงให้ให้เขารู้ว่าเออเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงมีอะไรก็
อืม อืม
ค่อยๆปรับทุกข์หรือว่า สื่อให้ทางบ้านรับรู้นะครับอันนี้ก็เป็น คำแนะนำเบื้องต้น
เอาละค่ะแล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะอยากจะให้ชาคริตเนี่ยแนะนำมีคำแนะนำอะไรให้กับคนไทยที่ดูเราอยู่อืม
ครับผมสิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากสำหรับคนไทยที่จะมาทำงานต่างประเทศหรืออยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ หลักๆเลยก็คือถ้าคุณคิดจะไปทำงานต่างประเทศ ให้ดูข้อที่หนึ่งก่อนเลย ว่าคุณมาด้วยวีซ่าชนิดใด นะครับการมาทำงานต่างประเทศส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้องมาด้วยวีซ่าทำงาน หรือต้องมี employment visa employment contract มี work permit ให้ถูกต้องก่อนจะออกมา สองนะครับ การจะออกมาเนี่ยดูว่าเนื้อหาสัญญาเป็นยังไงใครคือนายจ้าง มีการรับรองสัญญาจ้างผ่านสถานทูตสถานกงสุลหรือสำนักงานแรงงานประเทศนั้นๆไหมเพื่อที่จะเป็นการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรยืนยัน หรือว่าเป็นการคัดกรองให้เราเชื่อมั่นอุ่นใจว่าเราไปทำงานในสิ่งที่ถูกต้องถูกกฎหมาย แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าเชื่อถือนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะถูกหลอกนะครับ
อืม
ประเด็นที่สามที่จะอยากฝากก็คือการมาทำงานต่างประเทศโดยสุจริตไม่ว่าอาชีพอะไร นะครับ จะเป็นตำแหน่ง อย่างอะไรก็ตาม แต่ขอให้เป็นงานสุจริต คุณจะ ทำงานนั้นด้วยความภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็ยืนด้วยลำแข้งตัวเองนะครับ แล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจอะว่าเราเรามาทำงานในสิ่งที่ถูกกฎหมาย ดีกับตัวเราชื่อเสียงครอบครัวเรากับประเทศเรานะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากสำหรับคนไทยที่จะไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าอยู่ในต่างประเทศอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ใช่เพื่อสิ่งใดเลย มันเพื่อตัวเรานั่นแหละครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การที่คุณขวนขวายออกมาทำงานต่างประเทศเนี่ย เพราะว่าอะไรหนึ่งต้องการ พัฒนาตัวเองนะครับสองต้องการเงินทองหรือโอกาสนะครับ ที่อาจจะไม่มีในบ้านเรานะครับ แล้วก็ ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องเงินก็คือเรื่อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งที่สิ่ง
ปัจจัยยังชีพต่างๆอืม
อ่าปัจจัยยังชีพผลตอบผลอ่ารายรายรับ
อืม
นะรายได้ที่ว่า ได้มากกว่าในประเทศไทยบางบางตำแหน่งบางอัตราอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆ
อืม
เพราะว่าบางทีก็เป็นกับดักอยู่ต่างประเทศ
อืม
แล้วก็มีไอ้นู่นนี่นี่ล่อหูล่อตาอะไรก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ
อืม อืม
ก็ขอฝาก ให้คนไทย ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในปีใหม่นี้และปีๆต่อๆไปครับผม
KhunTao ก็เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากมายจากการได้พูดคุยกับชาคริตนะคะยังไงก็ขอบคุณชาคริตมากๆเลยค่ะสำหรับการมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ
ครับขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขทุกคน ติดตามเพจ KhunTao ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย